ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับผม MKL สองศูนย์สี่ กันอีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว แอดออน Minecraft กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่หายไปนานนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ก็ก่อนจะรับชมนี้ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวิธีการโหลดอยู่ท้ายคลิปนะครับทุกคน โอเคครับ งั้นเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไป
Everybody get your fucking hands up.
โอเคครับสำหรับวิธีการเอาของออกมาจาก add-on นี้นะครับ ก็คือเราจะใช้เครื่องนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไอ้นี่เข้าไปนะครับ ก็จะได้ของมา โอเคครับ หากพร้อมแล้วเราก็จะไปดูบ้านกันเลยครับว่าในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง เอ่อ ตรงนี้เป็นโรงรถสินะ นี่สำหรับห้องนี้ก็เหมือนจะเป็นผู้สร้าง add-on หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ เอ้ยไม่เดี๋ยวมันน่าจะเป็นไอ้นั่นเขาเรียกว่าเป็น เอ็น พี ซี ใน add-on นี้ประมาณนั้นละมั้งครับเนี่ย เอาไว้แลกของนะ อันนี้ก็ตู้เกมนะครับทุกคนสามารถเล่นได้ด้วย กองนะครับ แล้วก็ถ้วยรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคมาเดี๋ยว อันนี้ก็น่าจะเป็นสวิตช์ไฟมั้งใช่ไหมวะ อ่าใช่นะครับสวิตช์ไฟนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่า ก็สำหรับห้องต่อไป อันนี้หลังบ้านเหรอ หลังบ้านมีโต๊ะปิงปองด้วยนะครับทุกคน
ก็ด้านล่างรู้สึก
นี่ว่าจะเป็นห้องน้ำนะครับทุกคน ประมาณนี้นะ นี่โถส้วมนั่งได้ด้วยนะครับ จุก แล้วก็ตรงนี้มีน้ำโหอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน เอ้ยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยอึ๊บว้าว อันนี้ก็เป็นห้องอาหารนะครับ อือหือเขาตกแต่งสวยมากเลยอะแต่ผมสร้างผมไม่ตกแต่งได้แบบนี้เลยเฮ้ยมีจานด้วยโหเราจะบอดคอตายแล้วเฮ้ย อันนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆ crafting table นี่อะลิ้นชักเปิดปิดได้ ใส่ของได้ด้วย เอออ้าวอ๋อมันปิดเข้าไปเหรอ อันนี้เตาอบ ตู้เย็นใส่ของได้ด้วยนะครับทุกคน เอาว่ะ โอ้ยหาทางออกไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันเลยดีกว่านะว่าชั้นบนมีอะไรบ้าง ชุบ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  อืมมีมีสี่ห้องหรือเปล่านะ หนึ่งสองสามสี่สี่ห้องนะครับ เอาห้องนี้ก่อน โอ้ ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องแบบห้องทีวีห้องเกมอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นระเบียงออกมาด้านนอก อ่า ตัวนี้อ่ะ นี่ก็ระเบียงนะครับทุกคน คือแบบนี้เขาทำออกมาสวยมาก เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลด map แล้วก็ add-on ในคลิปเดียวกันนะครับ ท้ายคลิปนะ โอ้อันนี้ก็ หน้าบ้านหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมดูก่อน ใช่นะครับทุกคน ตรงนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะ อืม มาเดี๋ยวเราไปดูห้องนี้บ้างดีกว่า ระเบียงหลังบ้าน ว้าว แล้วห้องนี้ล่ะระเบียงวะอู้ อันนี้ห้องเกมนะครับทุกคน ห้องแบบถ่ายคลิปวิดีโออะไรประมาณนี้นะครับ เฮ้ย คือถ้ามีเสียงรบกวนผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ คือผมไม่ได้ใส่ไมค์นะ ก็คอมสามารถเปิดปิดได้นะครับ ประมาณนี้นะ เก้าอี้ก็สามารถนั่งได้นะ ปกติเลย อันนี้อ่ะ นี่ก็คอม เอ้ย อันนี้โน้ตบุ๊ก มี Wi-Fi นะครับทุกคน เสา Wi-Fi ซี พี ยู กล้องนะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นตู้เก็บของหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องเล่นวิดีโอ ถ่ายเอกสารอะไรประมาณนี้นะ เครื่องปริ้น เนี่ย ตัวนี้เป็นระเบียงออกมา อีกส่วนหนึ่งนะครับ โอ้ย ปิดประตูอัดหน้าเตียงทำไมวะเนี่ย โอ้อันนี้ก็เตียงนอนนะ นอนได้ไหม นอนได้ด้วย แล้วแบบดีไซน์เตียงสวยมาก เฮ้ย คือแบบ add-on นี้สุดยอดนะครับทุกคน เออ มีชั้นบนอีกเหรอ อันนี้จะเป็นชั้นใต้หลังคานะครับ ว้าว มานั่งทำงานอะไรก็ได้นะ อย่าลืมทำความสะอาดกันด้วยนะครับ <laughs> ก็ ในบ้านก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครอยากเล่น add-on ก็ไปโหลดมาลองเล่นกันดูนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่า
โอเคครับ หลังจากที่เราโหลดลิงก์ใต้คลิปผมมาแล้วครับ ก็กดไปที่มาแอปแตกไฟล์แล้วกดไปตรงนี้เลยนะครับผม กดไปเลย แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาไฟล์ zip lock นะครับทุกคน โอเคครับ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าผมมีสองอันก็คือ อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ โดยเอ่ออันที่สองเนี่ยมันจะเป็นเอ่อ map นะครับทุกคน ก็ให้เราทำการแตกไฟล์ add-on เลยนะครับ ก็ผมเนี่ยได้ทำการแตกไฟล์แล้วก็ ทุกคนจะไม่มีคำว่าเขียนทับนะ โอเคครับ แล้วเราเนี่ยก็จะได้ ไฟล์ตัวนี้มานะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดสองอันนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะเด้งเข้าตัวเกม Minecraft เองนะ กดอันนี้ปุ๊บ แล้วก็มันจะขึ้น Minecraft นะครับ มันก็จะขึ้น Minecraft มาให้เรากดนั่นเองเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยอันเนี้ยมันก็จะอยู่แถวๆด้านล่างก็เลื่อนหาเอานะครับ แล้วเราก็กดติ๊กแล้วมันก็จะเข้า Minecraft ให้เรานั่นเองนะ ก็ประมาณนั้นสำหรับการลง add-on นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการลง map กันเลยดีกว่า ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถสอบถามได้ สำหรับ map ก็แตกไฟล์ map เหมือนเดิมนะครับ แตกไฟล์ กดนำไป ครับ แล้วเราก็รอจนกว่ามันจะแตกไฟล์เสร็จนะครับทุกคน โอเคครับ หลังจากเราแตกไฟล์เสร็จเราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาอีกนะครับ ก็ชื่อมันจะเหมือนกันนะ ก็อย่าสับสนนะครับทุกคน ก็สำหรับไฟล์นี้ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ ให้เรากด ค้างแล้วก็กดตัดหรือจะกดคัดลอกก็ได้นะครับ สองนี้นะเลือกมาหนึ่งอย่างนะครับ ก็ ผมก็จะทำการกดตัดนะครับ แล้วก็กดย้อนตรงปุ่ม เอออย่าย้อนมาไกลเกิน แล้วจากนั้นเราก็หาคำว่าเกม หาคำว่าเกมนะครับ ของผมอยู่นี้นะ ของท่านผู้ชมอยู่ไหนผมไม่รู้นะ แล้วก็กดมาที่ คอม ดอท มอแจ้ง แล้วก็กดมาที่ ครับ world นะครับ กดไปเลย แล้วจากนั้นเราก็กดวางตรงนี้นะครับ ผมจะไม่กดวางนะ เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการลงไปแล้ว สำหรับนี่ แมปผมอยู่ก็อยู่นี่นะครับ ก็จะไม่ลงแล้วกันเนาะ ท่านผู้ชมก็ไปใส่ในไฟล์แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าท่านผู้ชมไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อยากให้รีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ